สวัสดีครับพี่น้องทำไมแสงอย่างนี้ใช่ไหมอยู่ในรถนะครับเนี่ย วันนี้มาสี่ล้อใหญ่จัมโบ้นะครับ เอ่อภารกิจส่งของสินค้าเหมือนเดิมครับช่วงนี้เข้ากะบ่ายแล้วก็ที่สำคัญคืนนี้เดี๋ยวมีภารกิจส่งสินค้าที่งานกาชาดสวนลุมพินีด้วยนะครับของลูกค้านะก็อยู่ข้างหลัง ตู้คันที่ผมขับเนี่ยมีถังแช่ถังใหญ่นะครับ เอ่อสองถังแล้วก็เดี๋ยวมีสินค้าของอยู่ที่รถของพี่จัดส่งอีกคันหนึ่งเดี๋ยวไปเจอกันตอนห้าทุ่มที่สวนลุมนะครับนัดกันแบบนั้นเดี๋ยวตอนนี้ผมก็ มาส่งของที่โชว์รูมไส้กรอกแม่ไก่ก่อนก็ เอ่อเสร็จแล้วนะครับทีนี้มันเวลามันเหลือเยอะ ก็ มานั่งทำคลิปนี้นะครับเมื่อวานนี้ว่าจะทำก็เหนื่อยๆเนาะวิ่งส่งหลายที่ห้าหกที่เมื่อวานเมื่อคืน อ่ะ คืนนี้ก็อย่างที่ผมขึ้นจ่าหัวไปนะครับว่ามีคาบ้านแน่นอน อ่ะ พูดอย่างนี้ ผมไม่ได้ไปแซะใครนะครับอ่าผมไม่ได้ไปแซะใคร เอาเป็นว่าโปรแกรมคืนนี้นะครับมันก็มีทั้ง เที่ยงอ่าตีสองครึ่งตีสามสิบห้านะครับ ส่วนเมื่อคืนนี้สองครู่ ขอพูดนิดนึงแล้วกันนะครับวูฟแฮมตันก็ กลับมาชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ หลังจากที่เกมที่แล้วเกือบช็อกแฟนปืนใหญ่ช่วงท้ายนะครับส่วนปืนใหญ่เองโอ้โห กลัวที่จะกลัวจะน้อยหน้าลิเวอร์พูลนะครับแม่เห็นลิเวอร์พูลทำได้ปืนใหญ่ก็ประกาศศักดาบอกโอ้โห ลูกยิงของเทรนต์น่ะเหรอขี้ขี้นะครับ ว่าแล้วดีแคนไรซ์ครับมิดฟิลด์ ห้องเครื่องของปืนใหญ่ก็สบโอกาสตะบันไม่ใช่ตะบันนี่โขกเต็มกระบาลนะครับ เสียบโคนเสาเข้าไปนาทีที่โอ้โหเรียกว่าน่าเกือบจะเป็นวินาทีสุดท้ายด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะทดเจ็บไปเก้าหรือเจ็ดนาทีประมาณนี้แล้วอาร์เซนอลก็ได้ประตูชัยช่วงนาทีที่เก้าสิบบวกเจ็ดนั่นแหละจากลูกโขก เมื่อคืนโหม่งกันมันเลยนะครับอาร์เซนอลกับลูตันลูตันนั่นแหละนะครับอ่าก็ไม่แปลกใช่ไหมครับว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงกระเสือกกระสนที่จะไล่ตีเสมอ ลูตันได้อาร์เซนอลนะครับว่าแน่ๆก็เกือบแย่แต่สุดท้ายครับสามแต้มเป็นของปืนใหญ่ทำแต้มฉีกหนีลิเวอร์พูลไปเป็น เอ่อห้าแต้มใช่ไหมอ่าห้าแต้มอาร์เซนอลมีสามสิบหกลิเวอร์พูลสามสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ฉีกหนีแมนซิตี้อันดับสามแชมป์เก่าไปหกแต้มซึ่งทั้งลิเวอร์พูลและแมนซิจะลงสนามคืนนี้ครับ ที่ผมบอกคาบ้านเนี่ยนะครับผมไม่ได้ไปหมายถึงเกมระหว่างแมนยูกับเชลซีนะคู่นั้นเนี่ยให้ผู้สันทัดกรณีเขาพูดไปเอาเป็นว่าผลงานไม่ได้ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับแมนยูอันดับคะแนนดีกว่ามียี่สิบสี่แต้ม ชนะรัวๆ สองสาม นัดเนี่ยเผลอๆก็โผล่ขึ้นมา top four แล้วเพราะว่าอันดับสี่อย่างแอสตันวิลล่าก็ยี่สิบเก้า นะครับแมนยูยี่สิบสี่รวมก็ห่างกันห้าแต้มไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะ นะครับที่สำคัญแอสตันวิลล่าจะต้องเจอแมนซิตี้ด้วยนะครับแม้ว่าจะเล่นที่วิลล่าพาร์ค สิงห์ผงาดสิงห์พยองก็ ไม่หมูนะ คือมันไม่หมูทั้งวิลล่าแล้วก็ไม่หมูทั้งแมนซีแมนซิตี้เนี่ยเสมอรวดมาสามเกม นะครับ เป็นอะไรที่โอ้โหไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับสำหรับ แมนซิตี้เสมอรวดมาสามนัด เสมอ สี่สี่ เสมอเชลซี สี่สี่ เสมอลิเวอร์พูล หนึ่งหนึ่ง แล้วก็มาเสมอสเปอร์ สามสาม ใช่ไหมโอ้โหบรรลัยเลย นะครับ เพราะฉะนั้นวิลล่าก็เตรียมรับมือให้ดีแล้วกัน ถ้าวิลล่า เก็บแต้มจากแมนซิตี้ได้นะครับ ผมว่า อาจจะเป็นแมนซิตี้ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ อะทุกคนจำได้ไหมครับ ปีนั้นแมนซิตี้แพ้ไปถึง เก้า นัด นะปีที่ผมปีที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์อะถ้าผมจำผิดขออภัยนะ แต่ผมจำตัวเลขได้ประมาณนี้นะครับ แมนซิตี้แพ้ไปถึง เก้า นัด ปีนั้นคือหลุดฟอร์ม ไม่ได้เล่นแย่หรอก แต่บางนัดมันเหมือนอะไรๆมันไม่เป็นใจแล้วแพ้ง่ายอ่าแพ้ง่ายเสียแต้มง่าย ซึ่งปีเนี้ย มันเข้าข่ายแล้ว ก็เดี๋ยวดูว่าถ้าวิลล่าแบ่งแต้มได้ไม่ว่าจะชนะหรือเสมอกับแมนซิตี้ได้ผมว่า เอ่อไม่แน่ใจซิตี้อาจจะไปลุย <laughs> คือเขาก็พร้อมที่จะเข้าเบรกแล้วแหละนะครับ ยี่ห้อเรือใบภายใต้การคุมทีมของเป๊ปเนี่ยยังไงก็ประมาทไม่ได้นะครับ เอาเดี๋ยวคืนนี้รอลุ้นแล้วกันนะครับแมนยูเชลซีกับวิลล่า แมนซีอันนี้น่าจะตีสามสิบห้านาที แต่ว่าคู่ตีสองครึ่งนะครับไฮไลท์ก็แน่นอนผม ไม่แน่ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จงานจากสวนลุมพินีหรือยังนะครับ เพราะว่า เขาเปิดให้ลงของได้ในห้าทุ่มนะครับ แล้วไปกันสองคน สินค้าเก้าร้อยกิโลกรัมเกือบตันนะครับ ต้องย้ายจากในรถลงถังใหญ่ที่อยู่ท้ายรถผมเนี่ย ลงที่บูธของลูกค้าก็เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ถ้ากลับไปทันไม่ง่วงก็ดีไม่ดีก็อาจจะนั่งเชียร์นั่งพากบอลแต่ถ้าง่วงก็อาจจะแอบดูเฉยๆนะครับลิเวอร์พูลบุกไปเยือนดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ปีนี้ลิเวอร์พูลเจอน้องใหม่ไปหนึ่งนัดก็เกือบตายนะครับก็ไปเยือนลูตันนี่แหละนะสุดท้าย ก็ แบ่งแต้มจากเจ้าบ้านมาได้แบบ หืดขึ้นคอนะครับคราวนี้มาเจอบ๊วยของตารางอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ <coughs> แน่นอนครับแม้ว่ามันจะเปลี่ยนผู้จัดการทีมใหม่นะครับแม้ว่าจะ พยายามเปลี่ยนแท็กติกหรืออะไรก็ตามนะครับซึ่งลิเวอร์พูลถ้ายังมองว่าฤดูกาลนี้ มันจะต้องลุ้นแชมป์แล้วกับสถานการณ์ตอนนี้หลังแข่งมาสิบสี่นัดคือมันมันอยู่ในช่วงหนึ่งในสามของของฤดูกาลเนี่ย ยังไงหงแดงก็ต้องสามแต้มเหนือเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดให้ได้ ผมจึงค่อนข้างมั่นใจน้อยครั้งนะที่ผมจะ ออกตัวว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลชนะแน่โดยเฉพาะการเจอทีมที่แบบด้อยศักดินากว่าแบบพวกน้องใหม่พวกอันดับล่างๆอย่างเงี้ยแต่ครั้งเนี้ยผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลได้แรงผลักดันมาจากนัดที่แล้วนะครับ ยิ่งการไล่ล่าแชมป์ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลก็มีประสบการณ์ไม่น้อยกว่าอาร์เซนอลแม้ว่าปีที่แล้วจะหลุดฟอร์มไปก็ตามนะครับแต่ตราบใดที่ เจ เค ยังอยู่แล้วเขาเริ่มที่จะหล่อหลอมนักเตะของเขาได้อย่างลงล็อกลงตัวก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ผมมองอย่างนี้นะครับว่าการที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปคว้าสามแต้มที่ สนามของเชฟยูอะไรนะบรอมอนเลนเหรอบรอมอนเลนบรอมอนเลนอะไรเนี่ยนะครับ จะบุกไปชนะเจ้าบ้านดาบคู่ได้นะครับ ผมมองว่า เจ เค ต้องสั่งลูกทีมไล่ขยกตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ปิดเกมให้ได้ตั้งแต่ครึ่งแรก แล้วลิเวอร์พูลจะสบาย แต่ถ้าจับพลัดจับผลูแล้วไปโดนเชฟยูขึ้นนำก่อน มันก็อาจจะเข้าอีรอบเดิม คือเกมที่ไปเยือนลูตันและเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ซึ่งถึงตรงนั้นเราก็ไม่รู้ว่านักเตะลิเวอร์พูลจะรู้สึกยังไง แต่ข้างในใจผมลึกๆตอนนี้ผมเชื่อว่าหงแดงเก็บสามแต้มเหนือเจ้าบ้านได้แน่นอน ผมจึงพูดต้นคลิปว่าคาบ้าน ไม่ได้ไปแซะทีมไหนนะ <laughs> อ่ะ You will never walk alone never give up ครับ ลุ้นกันต่อไปเชียร์กันต่อไปนะครับ จะเหลือม้าสองตัวไหม หรือจะมีม้าสามตัวในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ เดือนธันวาคมนี้อาจจะมีคำตอบ หรือถ้าคำหรือถ้าธันวาคมยังไม่มีคำตอบเกาะกลุ่มกันไปจนถึงช่วงต้นปีหน้า ก็เดี๋ยวรอลุ้นดูนะครับ ผมเชื่อว่าไม่น่าจะเกินมกรากุมภาต้องมีทีมใดทีมหนึ่งหลุด แต่ถ้ามันยังไม่มีทีมใดทีมหนึ่งหลุดเหมือนแกรี่เนวิลบอก แฟนๆ ก็ได้ประโยชน์ครับ เชียร์บอลกันให้มีความสุขทั้งแฟนลิเวอร์พูลแฟนอาร์เซนอลแฟนแมนซิตี้หรือนะครับ ทีมอย่างแอสตันวิลล่าสเปอร์นิวคาสเซิลแมนยูแต้มมันไม่ได้ห่างนะครับอ่ากฎกติกาการชนะได้สามแต้มเนี่ยรัวๆ เผลอแป๊บเดียวนะครับ ขึ้นมาชูคอเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะนั้นยังประมาทยังชะล่าใจอะไรไม่ได้ ลุ้นกันแบบนัดต่อนัดที่สำคัญลิเวอร์พูลจะออกไปเยือนสองนัดติดนะครับในพรีเมียร์ลีกนัดนี้คืนนี้ไปเยือนเชฟยูนัดต่อไปไปเยือนคริสตัลพาเลซแล้วเล่นเป็นคู่แรกตอนเที่ยงครึ่งที่อังกฤษหนึ่งทุ่มครึ่งที่เมืองไทย เพราะนั้นคืนนี้สามแต้มเท่านั้น